ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมก็มาพบกับผมตะหนวด rpcc car กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้มาจัดรถ Plug-in Hybrid อีกคันหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะ MG HS PHEV คันนี้นะครับผมเป็นรถ พันห้าร้อย ซีซี นะเครื่องเบนซินแล้วก็ใช้ไฟฟ้าได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ แล้วแต่จะเลือกสรรมาดูกันว่าออปชั่นภายในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะเอามาดูในส่วนของไฟหน้าก่อนไฟหน้านี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้นะครับผม Daytime Running Light ครบหมดนะครับมีมีไฟตัดหมอกจัดมาให้นะ ข้างหน้านี่สวยงามมากนะครับล้อเป็นขอบ สิบเก้า นะคุณผู้ชมนะใหม่ๆแบบนี้นะครับผมล้ออัลลอยยางใหม่สี่เส้นนะเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับผมปรับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนี่สวยๆแบบนี้นะกระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าเรียบร้อยมีกล้อง สามหกศูนย์ จัดมาให้ด้วยนะครับผมและที่แสดงถึงความแข็งแกร่งก็คือ rack หลังคานั่นเอง rack หลังคาเราก็จัดมาให้นะครับผมยาวๆแบบนี้นะครับผมสวยงามอลามแท้มากๆนะคุณผู้ชมนะเอามาดูข้างหลังกันว่าข้างหลังนี่ได้อะไรกันบ้างนะครับอ่ามาดูในส่วนของข้างหลังนะครับผมบอกเลยว่าไฟนี่โฉบเฉี่ยวมากนะคุณผู้ชมนะมีไฟเบรกดวงที่สามจัดมาให้ด้วยนะครับผมกล้องหลังก็มีนะ อย่างที่บอกมีกล้องสามหกศูนย์กล้องหลังก็ต้องจัดให้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับเซ็นเซอร์ด้านถอยหลังเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่จุดนะคุณผู้ชมนะก็มีหนึ่ง สอง สามและฝั่งนี้อีกหนึ่งจุดนะครับผมเป็นสี่จุดนะครับผมและที่แสดงความหรูของเจ้าคันนี้เนี่ยก็คือฝาหลังไฟฟ้าคุณผู้ชมคันนี้ได้ฝาหลังไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะอ่าก็หรูหราเลิศหรูสแมนตันแบบนี้นะครับผมข้างในเนี่ยสามารถเก็บของได้กว้างขวางมากๆนะคุณผู้ชมนะเบาะสามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมชุดปะยางอะไรอยู่ครบคันแบบนี้นะครับผมก็คืออุปกรณ์ครบๆแบบนี้สวยงามมากๆนะครับเบาะนี้พับได้ก็คือใครอยากได้เก็บของยาวๆใครอยากขนของยาวๆก็สามารถพับได้เลยนะครับผมอ่ามาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างว่าภายในออปชั่นจะจัดเต็มขนาดไหนนะครับไปเอามาในส่วนของมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผมก็บอกเลยว่าออปชั่นนี่ค่อนข้างจัดเต็มสวยสุดๆนะคุณผู้ชมนะมาดูที่เบาะกันเลยเด่นชัดแบบนี้ สีน้ำเงินตัดกับสีขาวเลิศหรูดูสปอร์ตนะคุณผู้ชมนะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผมก็คือออปชั่นนี่แน่นๆแบบนี้นะครับผมถัดมาก็จะเป็นพวงมาลัยพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะก็สามารถรับเข้ารับสายโทรเข้าโทรออกอะไรครบครันแบบนี้นะครับผมออปชั่นจัดเต็มคันนี้มีโหมด super sport จัดมาให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะก็ขับกันให้หน้าโยกไปเลยนะครับผมหน้าติดเบาะอ่ะบอกเลย ความแรงนี่คือจัดเต็มแน่นอนคันนี้มี cruise control จัดมาให้ทางด้านของฝั่งนี้นะครับผมก็คืออยู่ตรงก้านตรงนี้นะครับผมอ่ามาดูในส่วนของจอกันบ้างจอนี่จอ Android นะครับผมพร้อมกล้องหลังนะ รับรอง Apple CarPlay Android Auto ครบครันหมดเลยนะครับผม Android Auto เรียบร้อยแล้ว เกียร์เกียร์เกียร์ออโต้มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold อะไรครบครันนะครับผมตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำได้ ตรงนี้สามารถเก็บของได้นะครับอ่ะและที่สำคัญคันนี้ก็จะที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือซันรูฟเป็น panoramic sunroof ยาวๆแบบนี้นะครับผมก็คือหรูหราสีขาวสวยๆแบบนี้นะอ่ะก็เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันว่าข้างหลังนี่จะจัดเต็มขนาดไหนนั่งสบายแค่ไหนนะครับไป อ่าข้างหลังนี่กว้างขวางนั่งสบายมากตรงนี้เปิดมาให้รองรับไว้ให้เลยอยู่แล้วนะก็คือที่พักแขนที่พักแขนนี่ก็คือเก็บของได้เยอะนะครับผมสามารถเก็บแก้วน้ำเก็บของจุกจิกสวยๆแบบนี้นะครับผมมีแอร์หลังจัดให้นะคุณผู้ชมนะมีแอร์หลังจัดให้แบบนี้นะครับผมมีรู ยู เอส บี ให้เสียบด้วยนะก็คือเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวสุดๆนะคุณผู้ชมนะ ใครอยากได้รถครอบครัวประหยัดน้ำมันนะครับผมเป็นรถไฮบริดประหยัดน้ำมันสุดๆนะคุณผู้ชมคันนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมเบาะตรงนี้สามารถพับกันแยกกันซ้ายขวานะคุณผู้ชมนะก็คือเรียบหรูสแมนแตนแบบนี้นะครับผมเก็บอะไรยาวๆเก็บได้ฝั่งนั้นก็พับได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะอ่าแบบนี้ก็คือเหมือนรถกระบะเลยยาวๆแบบนี้นะครับผมจะเป็นที่นอนก็ได้นะใครต้องการหารถครอบครัวไปแบบไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนอนบนรถก็จัดได้นะครับผมเพราะว่าคันนี้ก็มีระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันไม่เปลืองน้ำมันแน่นอนนะครับผมตรงนี้อย่างที่บอกหันไปเห็นคร่าวๆเมื่อกี้เบาะเนี่ยเป็นเบาะเจาะรูเรียบร้อยแล้วดูสปอร์ตมากๆเลยนะเลิศหรูสแมนแตนสุดๆอ่ะมาดูในส่วนของหน้าเครื่องว่าหน้าเครื่องจัดเต็มแบบไหนนะครับอ่ะมาดูในส่วนของหน้าเครื่องกันบ้างนะครับผมตรงนี้เป็นโช้คลมเรียบร้อยนะครับผมสองฝั่งดูแข็งแรงนะครับผมพี่ตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆอยากให้ดูใกล้ๆจริงๆอ่ะให้เพื่อนมาดูใกล้ๆก็คือไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะคุณผู้ชมนะเครื่องนี้จัดการมาให้หมดแล้วนะครับผมรับประกันไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมนะตอนนี้ราคาหน้าป้ายคันนี้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง หกแสนเจ็ดพัน บาทก็คือยังไม่รวมส่วนลดถ้าทักมาจากคลิปนี้นะครับผมสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทใครหารถ เอส ยู วี นะครับผมสวยๆแบบนี้สีขาวสวยๆแบบนี้นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมใครติดต่อมาจากคลิปนี้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีกสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะคุณผู้ชมนะใครสนใจกดหัวใจกดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง rpcc car ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย